วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทัวร์โรงเรียนเก่าผมนะครับ
แพทริกเขาบอกว่าจะพาผมขับแลมโบ เฮ้ย
สวัสดีครับ กลับมาอีก episode นะครับ กับ Patrick The one you know นะครับ ก็วันนี้เนี่ยเป็น episode ที่พิเศษนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทัวร์โรงเรียนเก่าผมนะครับ แน่นอนนะครับ ผมไปโรงเรียนเก่าทั้งทีเนี่ยผมก็ต้องพาเพื่อนสมัยเรียนไปด้วยกันใช่ไหมครับ ก็วันนี้นะครับแขกรับเชิญของเรานะครับคือ Rash นะครับ
สวัสดีครับผมรัชครับ
คือเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนนะครับเจอรู้จักกันตั้งแต่เอ่อ year four ใช่ปะเออ year four ใช่ถ้าป สาม นะครับใช่เจอที่
ปสาม
Bangkok Prep นะครับ
คือวันนี้ผมตื่นเต้นมากครับแพทริกเขาบอกว่าจะพาผมขับแลมโบครั้งแรกในชีวิตผมเลย
ใช่ ตั้งแต่ออก Lambo มาใช่ป่ะ Rash ยังไม่เคยเห็น Lambo ผมเลย ว่าจะทำคอนเทนต์นะครับ พาเพื่อนเก่าผมนะครับ ไปโรงเรียนเก่าด้วย Lamborghini นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษด้วย เป็น Electric ไม่บอกไม่บอก
เฮ้ยตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นตื่นเต้น
เป็นแบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เราเดินไปที่รถกันเลยดีกว่าก็ได้
ไหนอะแลมโบมึงอะ
นี่ไง
ไหน
<laughs> นี่ไง Lambo กู
เฮีย แลมโบจริงๆด้วยว่ะ
บอกแล้วเป็นรุ่นไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์
โคตรหล่อ
คืออันนี้เนี่ยมันเป็น Lamborghini ของทาง Ninebot ผมมาอยากจะขับ Lamborghini กลับไปที่โรงเรียนใช่ไหมครับ ก็ต้องมีคนละคันใช่ป่ะล่ะ แต่ถ้าจะให้ซื้อของจริงเลยมันไม่ไหว ก็เลยต้องเอา Go kart ไปก่อนแล้วกัน แต่จะบอกว่าคันนี้มันเป็นเอ่อ Ninebot นะครับ เป็น Lamborghini Edition นะครับ คันนี้เนี่ยมันมี Top Speed อยู่ที่ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ศูนย์ถึงสี่สิบเนี่ยภายใน ห้า วิเอง แรงมากด้วยความเป็น Electric นะครับ ลองนั่งดูลองนั่งดูก่อน ลองนั่งดูก่อน ไม่มีที่วางแก้วนะครับ ตามสไตล์ Lamborghini นะครับ คือจริงๆแล้วนะครับ Lamborghini เอ่อ Ninebot รุ่นนี้เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนเสียงได้ด้วยนะ เปลี่ยนเป็นเสียง หนึ่ง สูบ สอง สูบ แปด สูบ หรือว่า สิบสอง สูบมันได้เลยนะ เสียงจะต่างกันไป นี่เปลี่ยนเสียงนะครับ คือจริงๆแล้วมันจะมีลำโพงแบบให้มาด้วยนะครับ ซึ่งสามารถ connect กับโทรศัพท์ก็ได้นะจะเปิดเพลงก็ได้ไอ้กดอีกทีหนึ่ง กดอีกทีหนึ่ง <laughs> แล้วมันเร่งเสียงได้ด้วยนะเงี้ยเราไปขี่ตอนประมาณตีสามนะในหมู่บ้านนะ neighbor รักตายเลย ที่เราเคยเห็นกันจะมีรุ่นสีขาว จะเป็นรุ่นธรรมดา แล้วก็จะมีรุ่น Pro ซึ่งจะแรงขึ้นมาอีก แล้วรุ่นนี้คือรุ่นแรงที่สุดคือรุ่น Limited Edition เป็นรุ่น Lamborghini นะครับ มีแบบที่เปลี่ยนโหมดด้วยนะครับ Anima Switch นะครับ สไลด์เปลี่ยนโหมดได้ มีโหมด Eco
โอ้
ไว้สำหรับเด็กนะครับ ถ้าสมมติว่าต้องการจะแบบล็อกความเร็วกลัวอันตรายอย่างเงี้ย จะอยู่ในโหมด Eco นะครับ Strada Street นะครับ เหมือนกับใน Lamborghini แล้วก็โหมด Sport เร็วขึ้นมา แล้วก็เป็นโหมดที่เร็วที่สุดก็คือ Corsa นะครับ ที่แปลว่า track นะ
ก็คือคอซ่านี่ก็คือขับแข่งกันบนสนาม
ใช่ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราขับกันไปที่โรงเรียนเลยดีกว่า เวลาสตาร์ทนะครับ ต้องกดข้างล่าง
Three days later.
อยู่ไหนวะ เออไปเดี๋ยวเราออกกันไปเลยนะครับ
เอ้ย เอ้ย
ตอนนี้เราก็ขับ Lamborghini ของเรามาถึงที่ Bangkok Prep แล้วนะครับ แรงวะ
แรงมาก
คือบอกเลยนะเมื่อกี้ที่ลองขับมาคือคันนี้นะมันขึ้นไปถึง max speed ได้ถึง สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แอบแซงมอไซค์อ่ะ พูดเลย <laughs> ถ้าเราปรับอยู่ในโหมด Corsa เนี่ย มันสามารถอยู่ top speed ได้ที่ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ สุดยอด บอกงี้ก่อนนะครับว่าที่ Bangkok Prep นะครับ บอกเลยว่าวีรกรรมเยอะมากเออวันนี้ผมจะพาทัวร์นะครับโรงเรียนว่าเออเราพูดถึงวีรกรรมที่แต่ก่อนเคยทำนะครับ
ผ่านกันมาเยอะ
แต่ไม่เป็นไรเราเด็กเรียนอยู่แล้วมันไม่มีอะไรแย่หรอก
ใช่ใช่ A ตลอดครับ A ตลอด
A for A คือจริงๆ แล้วผมกับราชเนี่ยแต่ก่อนเรียนกันที่สุขุมวิท ห้าสิบสาม นะครับ ซึ่งตอนนี้มันเป็นสำหรับ primary school นะครับ ตรงนี้ที่เราอยู่กันเนี่ยคือสำหรับ secondary school นะครับ ซึ่ง secondary school เนี่ยก็เหมือนกับมัธยมอะครับ ก็เหมือนกันตั้งแต่ year เจ็ดถึง year สิบสาม นะครับ ก็จะเรียนตรงนี้ จริงๆ แล้วด้านข้างเนี่ยเขาก็กำลังสร้างเป็น primary campus อยู่ ก็คือจะอยู่กันที่เดียวเลยที่ตรงนี้ primary กับ secondary นะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ มาตึก B ก่อน โซนนี้จะเป็นโซนแบบ creative นะครับเขาทำมาเพื่อแบบ dedicate ให้คนให้นักเรียนเนี่ยมีความ creative นะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นจุดที่เขาจะ display ผลงานของแบบ student ทุกคนนะครับ
เราไม่เคยขึ้นมาอยู่ตรงนี้เลย
เอ้ยแต่ไม่ได้เคยไม่ได้เคยจำได้ป่าวว่าเคยมี
ผลงานเราอะ
artwork Patrick ติดอยู่ตรงหน้าโรงเรียนเลย ที่เป็นหน้า Patrick อะ
ก็นั่นของมึงไง ไม่ใช่ของกู
<laughs> คืออยากจะบอกว่าถึงแม้ผมจะเรียนไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่เรื่อง art นะครับ
จริงอาร์ตเขาเขาวาดสวยมาก
พูดเลย ทางซ้ายมือเราเนี่ยคือห้อง art นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในห้อง art room กันนะครับ บรรยากาศเก่าๆนะ แบบโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย
จริง โตยังเหมือนเดิมเลย
เออโต๊ะยังเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ไม่ล็อก
โรงเรียนเป็นของพวกเราแล้ว
เออบอกเลยครับว่าวันนี้ผมปิดโรงเรียนนะครับ ให้เพื่อนๆดูกันเลยนะครับ ดูดิเก้าอี้ยังอยู่บนโต๊ะอะแต่ก่อนเนี่ยผมจะใช้เวลาอยู่ในห้อง art เยอะมาก Choose Art เป็น ไอ จี ซี เอส อี กับ A Levels นะครับ
อืมครับสำหรับผมก็ ดี ที ครับ Design and Technology
พูดเลยนะครับ ถ้าเรียน art นี่คือใช้ไม่ limit เลย จะใช้อะไรเปลืองคือไม่เป็นไรเลยนะครับ
ใช่ครับ อย่างเช่น artwork นี้ก็ประมูลอยู่ที่สองล้านนะ
ประมูลอยู่สองล้านพิคาโซอะ
นี่คือห้องต่อไปนะครับ เป็นห้อง ไอ ซี ที
ห้องนี้จะเป็นแบบ editing อะไรมากกว่านะเนี่ย เพราะตอนนี้มีวิชาแบบถ่ายรูปเลยนะ photography นะครับ และอย่างที่เห็นนะครับ คอมที่เนี่ยทุกตัวใช้เป็น iMac หมดเลยนะครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับ แบบคนชอบใช้ iMac เพื่อ editing หรืออะไรเงี้ยพวกงาน artwork เนี่ย Mac เนี่ยจะเด่นมาก เขาเลยเลือกใช้ iMac ในห้องนี้นะครับ ถ้าอีกหน่อยเด็กคนไหนจบมาอยากจะเป็นทีมงานผมก็มาสมัครได้นะ อีกหน่อยอ่ะคือเรื่องความ creative เนี่ยสำคัญมาก เขาเลยให้ความสำคัญกับความ creative ได้มาก ผมเชื่อได้เลยนะครับ เด็กจบที่นี่อีกหน่อยเป็นยูทูบเบอร์เยอะแน่นอนครับ อันนี้ไว้สำหรับ print art เลยนะครับ ถ้าอยากจะแบบ print เป็น artwork หรืออะไรเนี้ยมี printer สำหรับ print ได้เลยนะครับ จะต้องการใช้อะไรที่นี่มีครบนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยผมจะมาใช้สถานที่ที่นี่ edit คลิปผมละ เดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ห้อง ดี ที นะครับ ดี ที ก็ Design and Technology นะครับ อย่างแรกนะครับเราต้องใส่ apron ด้วยนะครับ อ่ะเอาไปใส่อันหนึง พูดเลยนะครับ วันนี้เนี่ยถ่ายแบบ real ๆมาก ผมแอบเข้ามาในโรงเรียนนะครับ เก้าอี้ยังไม่ได้เอาลงเลยคิดดูดิ
แต่ว่าจำได้ไหมนักเรียนทุกคนต้องเอาเก้าอี้ขึ้นหลังจบคลาส
ใช่ <laughs> เป็นวิชาเดียวที่ต้องเอาเก้าอี้ขึ้น
ใช่ใช่ใช่เพราะ safety ไง safety เพราะว่ามันมีเครื่องมือเยอะใช่ใช่
อ๋อ safety ห้ามสะดุดเลยเออเครื่องมือเยอะเลยครับ
อันนี้เรียกว่าอะไรนะจำได้ว่าต้องใช้ coping saw
เออ ใช่ใช่ใช่คือบอกเลยนะครับทุกวันนี้ผมเป็นช่างอยู่บ้านเลยนะครับ
เลื่อย ตัดไม้
จะติดตั้งจะอะไรนะครับ ผมทำเองได้หมดครับเพราะผมเรียน ดี ที นะครับ
ไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งและสองนิ้วโป้งเอาไปเลย
<laughs> คือจะบอกว่าห้องนี้คืออุปกรณ์ครบเลยนะครับ ข้างหลังผมเห็นปุ่มอะไรบางอย่าง <laughs> คือลองดูปะ
No
อย่าลืมกด subscribe นะครับ
แต่นี้ผมว่าเอาไว้เวลาเด็กแบบเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ emergency stop ได้
อุ้ย
แต่ว่าจะมีครูดูอยู่ตลอดครับคือ
ใช่ครับ จะมีครูอยู่ตลอดแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ โอเค ห้องต่อไปนะครับที่เราจะมาดูนะครับ คือเป็นห้อง auditorium นะครับ ที่เวลาจะมีการแสดงโชว์โรงเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่ในห้องนี้ด้วยนะครับ เหมือนเข้ามาในโรงหนังอะพูดเลย
ใช่ ตรงนี้คือแล้วใครก่อเรื่องอะไรไม่ดีไว้เขาก็จะมาประกาศจะมาประกาศตรงนี้เลย
เออ ใช่ใช่ใช่เฮ้ยเล่าอะไรให้ฟังเว้ยมันมีอยู่ตอนหนึ่งคือเวลาเด็กที่ทำอะไรดีเขาจะประกาศใช่ปะแพทริกเคยสอบ history class นะครับ เชื่อปะเต็ม ยี่สิบ ได้ หนึ่ง <laughs> แล้วรอบที่ สอง ใช่ปะครูให้สอบใหม่เต็ม ยี่สิบ นะครับ ได้ สอง What เขาเลยมาพูดแบบ congrats to Patrick นะครับ ได้พัฒนาผลสอบนะครับถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่ง เป็น สอง <laughs> ตัวนี้แบบโคตรใหญ่เลย
เห็นพี่ที่พาทัวร์บอกว่านั่งได้เจ็ดร้อยคน เนี่ยถ้ามีพวกการแสดงอะไรเงี้ยครับเขาก็จะมาโชว์กันตรงนี้
ดูดิ stage แบบใหญ่มากอะคืออย่างที่บอกนะครับเขาให้ความสำคัญเรื่องความครีเอทีฟที่นี่ก็จะมีวิชาดราม่าด้วย ซึ่งเขาก็จะมีโชว์โรงเรียนอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ มี school play บางทีเราจะเห็นแค่ stage ตรงนี้ แต่ backstage มีห้องข้างหลังอีกนะครับ ไว้สำหรับให้คนเตรียมตัวใช่ไหมนักแสดงเตรียมตัวมีอะไรเงี้ยมีห้องน้ำอะไรอยู่ข้างหลัง จริงๆนี่เขาไม่ได้เปิด lighting นะ
ใช่เราจะมีนั่นอะข้างบนที่คนเขา control lighting กัน
แล้วโปรเจคเตอร์ตัวนั้นอะคือพูดเลยน่าจะต้องเป็นล้านอะ
ปกติวันจันทร์เช้าพวกเราจะมา assembly กันตรงนี้นะครับ รวมตัวคุยกันว่าอาทิตย์นี้มีอะไรบ้างทำอะไรกันบ้าง
เออ ก็คือแบบว่ามีอะไรที่แบบว่าในอาทิตย์นั้นที่เขาจะมีเอ่อ mention ขึ้นมาอะไรเงี้ยเขาก็จะมาให้ประชุมนี้ทุกๆวันเช้าวันจันทร์นะครับ ไม่รู้เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่หรือเปล่านะ นี่แหละครับ auditorium เดี๋ยวไปดูห้องต่อไปกันนะครับ คือจริงๆ location ตรงนี้มันดีมากนะครับ มันติดกับหมู่บ้านแบบคอนโดสำหรับคนที่อยู่แถวเนี้ยเดินทางมาแบบขี่ Go kart มาก็ได้นึกออกใช่ปะเหมือนที่พวกเราทำกันวันนี้นะครับ
ใช่ใช่
ขับ Lamborghini มาโรงเรียนเก่านะครับ เป็นไงครับเดี๋ยวนี้พวกเรารวยแล้วครับซื้อ
ล้ำล้ำ
Lamborghini ด้วยตัวเองครับ
Lamborghini จิ๋ว
เดี๋ยวผมจะพามาดู football field ที่นี่ก่อนนะครับ คือที่นี่เป็นสนามหญ้าเทียมหมดเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้มันเป็นสนามแบบไซส์มาตรฐานเลยนะครับ มี running track รอบสนามเลยนะครับ เป็น running track ไซส์มาตรฐาน สี่ร้อย เมตรนะครับ ลองไปเล่นมาดีกว่านะครับ พูดเลยว่าแบบกว้างมาก เดี๋ยวไปวิ่งไปเอาบอลกัน
คือเมื่อก่อนสนามก็จะมีแค่เนี้ครับครึ่งเดียว แต่ตอนนี้เขาก็ต่อเติมมาเป็นสนามใหญ่เลย
ระดับนี้นะครับ พูดเลยผมอะอยู่ในทีมฟุตบอลด้วยนะแต่ก่อนใช่ปะ
เฮ้ยมึงอยู่เหรอ <laughs> กูอะอยู่มึงไม่ได้อยู่
ตอนอยู่ primary หรืออะไรประมาณนั้นน่ะเคยอยู่อีกพักหนึ่งนะครับ
ใช่ใช่ ถ้าวันนี้ผมยิงเข้านะครับ ผมจะได้เงินรางวัลล้านหนึ่งพลาดไปนิดเดียวครับ มาไปเด็กมายิงมา
ต่อไปนะครับชิงเงินรางวัลหนึ่งแสนบาทนะครับยิงเข้าโกนั้นนะครับ อันนี้ตอนนี้คัดออกนะครับคัดออก คือจะบอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่ห้อง library room นะครับห้องสมุดเนี่ยแหละครับแน่นอนครับห้องสมุดเป็นห้องที่แบบ relax มากนะครับแต่ว่าแต่ก่อนจำได้จะโดนด่าเพราะว่าคุยเสียงดังบ่อยมาก
มาเล่นซ่อนแอบด้วยซ้ำตรงนี้
เล่นซ่อนแอบผมเคยมีวีรกรรมอยู่ครั้งหนึ่งนะครับไปเล่นซ่อนแอบในห้องสมุดของเด็กแล้วคือเด็กกำลังแบบนั่งกันอยู่อย่างเงี้ยผมมาโดนไล่ออกไปแล้วโดนแบบฟ้องหนึ่งครูประจำชั้นนะ
คือมีเรื่องดีๆมั้งไหมเนี่ย
มีเยอะแยะผมทำผลงานให้โรงเรียนเยอะแยะไปหมดเลยนะครับต่อไปนะครับเราจะมาตึก Sixth Form นะครับหรือว่ามันตึกแบบ High School นะครับถ้าเป็นหลักสูตรอังกฤษเนี่ยมันจะเป็น สิบสาม year นะครับซึ่งมันจะแบบเกินมาปีหนึ่งเขาจะเรียกว่า
ใช่ สิบสามปี
A levels นะครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมกันเลยนะครับ แล้วซึ่งตอนนี้อยู่ชั้นบนนะครับ
ชั้นหกครับ เป็นเรียกว่า common room ครับ คือเด็กนักเรียนเวลาว่างอย่างเงี้ยเขาก็จะมานั่งเรียนกันตรงนี้
ใช่เรียนเหรอ
ก็ถ้าเด็กตั้งใจเรียนอ่ะก็มาเรียน
อย่างแต่ก่อนนะครับคือมันจะมีคาบว่างที่เวลาเราเรียนเสร็จแล้วก็จะมีว่างใช่ไหมแล้วผมก็จะนั่งอยู่นี้นะครับแล้วก็จะมีสาวๆสองคนนั่งอยู่นี่นะครับซึ่งแต่ก่อนผมฮอตมากนะครับอยู่โรงเรียน
ผมก็นั่งอ่านหนังสือนั่งเรียนครับ
ตอนนี้นะครับมีโซน kitchen ด้วยนะครับมีตู้เย็นนะครับมีเตาอบสมมติว่าอยากจะมาอุ่นโคซองอะไรกินอะไรอย่างงี้ตรงนี้ก็ได้นะครับ สังเกตเห็นนะว่าเดี๋ยวนี้ล็อกเกอร์ดีกว่าเดิมเยอะนะพูดเลยแต่ก่อนล็อกเกอร์เราจะเป็นแบบเหมือนโรงเรียนในอเมริกาจะใส่ insert ให้ดูแต่เดี๋ยวนี้นะครับ
ใช่
modern built-in นะครับเวลาเราเรียนเนี่ย sixth form เราก็จะแบบเดินเรียนนะเปลี่ยนวิชาเปลี่ยนห้องไปเรื่อยๆจะมีคาบว่างของที่เราจะอยากจะเก็บเนี่ยก็เก็บในล็อกเกอร์ได้นะครับขอทุกคน
แต่ละวิชาก็ใช้หนังสือไม่เหมือนกัน ก็คือต้องมาหยิบที่ล็อกเกอร์ก่อนไปเรียนต่อ
ใช่ครับแต่เวลาหยิบหนังสือของเราจะนานเป็นพิเศษนะรู้สึกว่า
ใช่เพราะว่าหนังสือหาย <laughs> เจออีกทีก็คือที่ sport hall sport hall ได้
<laughs> ที่ nurse
nurse ด้วย
ส่วนมากครูตามพวกผมไม่ยากหรอกครับผมจะอยู่สองที่ครับไม่ sport hall นะครับก็ห้อง nurse นะครับเพราะว่า nurse อย่างที่รู้นะครับ
Nice.
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ cafeteria นะครับหรือว่าโรงอาหารนะครับที่นี่จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับคือจ่ายรวมค่าเทอม
แต่ว่ามีทุกอย่างเลยนะแบบข้าวทุกอย่างมีสปาเกตตี้ก๋วยเตี๋ยว
อ๋อใช่ก็จะมีสลัดบาร์ทุกวันทุกเด็กทุกคนจะต้องเอาบัตรตัวเองแตะเพื่อจะนับจำนวนเด็กนักเรียนที่เข้ามาทานอาหารที่
เออ
cafeteria นะครับเออเดี๋ยวก่อนพอดีเดินผ่านนี้พอดีนะครับที่นี่เนี่ยที่โรงเรียนอ่ะจะมีที่เรียกว่า
มีให้สแกน
house ถ้าเรียกเป็นภาษาไทยก็เหมือนเป็นเป็นสีอะครับที่เราจะอยู่ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยผมมาอยู่ Source นะครับ
ผมอยู่แพนเตล่าสีเหลือง
ก็คือเหมือนกับว่าเราจะต้องทำคะแนนเพื่อ house ของเรา อย่างเช่นไม่ว่าในเอ่อ sports day ใช่ไหมกีฬาสี
กีฬา สี
swimming gala หรืออะไรอย่างงี้นะครับ หรือว่าทำผลงานดีในคลาสเนี่ยก็จะได้คะแนนเพื่อที่จะเข้าไปใน house ของเรานะครับ house ที่ชนะจะได้รางวัล
ผมจำได้คือรางวัลอย่างหนึ่งก็คือได้ขึ้นลิฟต์
<laughs> เข้าใจล่อมากเลยนะพูดเลยเด็กทุกคนแบบโอ้ว้าวแบบไม่ต้องเดินขึ้นบันไดแล้ว
จริง
ซึ่งผมเองนะครับไม่มีปัญหาเพราะผมแอบขึ้นตลอดนะครับ <laughs> โซนหนึ่งที่ผมอยากจะให้ดูนะครับ เด็กอยากกิน snack หรืออยากกินน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถกดตู้พวกนี้ได้เลยนะครับ
เอ้ยแต่ว่าอย่างที่เห็นนี่คือตู้แบบ smart เลยนะอาจจะสแกนมือถือได้แต่ว่าเด็กนักเรียนเขาก็ห้ามใช้มือถืออยู่ดี
ใช้ได้ครับแอบครับ ห้องต่อไปนะครับที่แบบพวกเราชอบกันมากที่สุดนะครับ เป็นห้องที่คือเวลาว่างๆก็จะมาพักเที่ยงก็มา ไม่อยากเรียนก็มา คือห้อง nurse นะครับ ห้อง nurse นี่ก็ห้องพยาบาลนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้พวกเรามาได้ทุกวันคือ nurse สวยนะ <laughs> จะมี Facebook nurse เขาอยู่ปะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
อันเนี้ยตัวดีเลยมาทีไรนะบางทีผมแอบมาคนเดียวใช่ไอ้นี่แม่งนั่งอยู่ข้างใน nurse เออบางทีนอน
แกล้งไม่สบายไงแต่ที่นี่เขาดูแลดีนะเขา sponsor โดยสมิติเวช
ใช่ใช่ใช่ถ้าอยากจะหา nurse สวยๆนะครับไปสมิติเวชนะครับ <laughs> ห้อง nurse เนี่ยจะติดกับ sport hall เลย คือถ้าเด็ก injured อะไรก็สามารถมาห้อง nurse ได้เลยเขาห่วงเรื่องความปลอดภัยเด็กมากๆนะครับ
ลงมาใช่
แล้วก็นี่เราก็เห็นมีตู้นี้ด้วยนะครับ ตู้นี้เป็นแบบตู้แบบปั๊มหัวใจอ่ะ เป็นตู้ เอ อี ดี นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราขึ้นมาที่ sport hall กัน ตอนนี้เราก็อยู่ในโซนสปอร์ตแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยคือเป็นถ้วยรางวัลผลงานของโรงเรียนแบบเป็นเป็น trophy ที่โรงเรียนได้มานะครับ และฝั่งตรงข้ามเราเนี่ยก็คือจะเป็นฝั่งจิมที่สำหรับ staff นะครับ คือตรงนี้จะไม่ให้เด็กเล่นนะครับ
มันอันตรายไงเดี๋ยวเด็กทำเวทตกใส่อะไรเงี้ย
เออ ใช่ใช่มันอาจจะอันตรายสำหรับเด็ก คือที่นี่เขาให้ความปลอดภัยของเด็กเนี่ยมาเป็นที่หนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่
Sport Hall นะครับมีสนามบาสดอกก็มีเป็นฟุตซอลด้วยถ้ามีเป็นโก
ใช่ ถือว่าเป็นห้องโปรดเลยก็ได้นะจริงๆแล้วอะเนาะระยะ shoot ดิ ถ้าเกิดเข้าอันนี้นะครับ คุณได้เก็บ Lamborghini Go Kart ครับ เสียใจด้วยครับ คุณพลาดละ อันนี้นะครับคือ half court backward shot นะครับ แรงไปอีกแล้ว เหงื่อเริ่มออกกันนะครับท่านผู้ชม ต่อไปนะครับเราอยู่กันในโซนสระว่ายน้ำนะครับ
บ้านหลังที่สองของ Patrick นะ
ใช่ครับแต่ก่อนเป็นสระยี่สิบห้าเมตรนะครับซึ่งตอนนี้เป็นห้าสิบเมตรแล้ว
ขออวดเพื่อนหน่อยขออวดเพื่อนคือเมื่อก่อนแข่งกันทั้งชั้นใช่แล้วเขาปล่อยให้คนแบบว่ายไปถึงครึ่งสระก่อนแล้วค่อยโดดลงแล้วยังชนะขาดอ่ะ แต่เก่งเก่งอยู่ด้านเดียวนะพูดมาหลายอย่างแต่อันเนี้ยอันนี้ยอมรับอยู่อย่างเดียว
พูดเลยครับเป็นเด็กนักกีฬาใช่ไหมครับการเรียนก็จะไม่ค่อยดี <laughs> คือผมบอกเลยนะครับว่าแท่นโดดอันนี้เนี่ยรู้เลยว่าหมดไปหลายล้านคืออันนี้เป็นแท่นแบบมาตรฐานเลยนะครับที่สามารถปรับได้คือเรายกเนี้ยปุ๊บ เราออกตัวเขาจะแบบอย่างนี้นะครับ Take your mark เสร็จแล้วก็ไปเลยนะครับสกอยเดสเน่
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่สนามบาส outdoor จำได้อย่างหนึ่งคือตอนพักเที่ยงพักเบรกช่วงเช้าพวกเราก็จะมาเล่นบาสกันตรงนี้เราเมื่อก่อนจะมีเกมอย่างหนึ่งชื่ออะไร Four Square
อ๋อเออ Four Square ที่ชอบเล่นนะครับ
Four Square
I'm gonna try not to interrupt. There we go. They're hitting it. Let it.
โอ้ <laughs>
เฮ้ย
เออ
สวย
สู้ อ่ะโอเคก็วันนี้นะครับพาทัวร์ดูโรงเรียนเก่าอะไรอย่างงี้ใช่ปะคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Ninebot นะครับที่ให้ Lamborghini มานะครับเติมฝันวัยเด็กนะครับได้ขับ Lamborghini มาโรงเรียนแล้วนะครับ
แต่วันนี้ก็สนุกนะครับได้มาดูโรงเรียน
ใช่ใช่
คิดถึงคิดถึงวัยเด็กๆ
เห็นสถานที่เห็นอะไรอย่างงี้นะแบบว่านึกถึงวีรกรรมตอนเด็กๆที่เคยทำกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่วันนี้ที่เรื่องเล่ามาก็ขำๆนะครับขำๆ
อุ๊ เลิกเรียนแล้วครับถึงเวลาเลิกเรียนแล้วก็ยังไงวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ